Lenovo Legion วาย เจ็ดสิบ Gaming Phone รุ่นใหม่จอเปิดตัวต้นเดือนสิงหาคมนี้มาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และหน้าจอ AMOLED กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Zenfone เก้า โทรศัพท์มือถือเรือธงจอเล็กสเปคอลังการมาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง หน้าจอ โอ แอล อี ดี ห้าจุดเก้า นิ้ว และระบบเสียง Direct เอช ดี ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ Lenovo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเกมมิ่ง Legion วาย เก้าสิบ ในประเทศจีนไป โดยมาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ซึ่งล่าสุด Lenovo ได้เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตระกูล Y Series รุ่นใหม่ออกมา ในเร็วๆนี้ด้วยก็คือ Legion วาย เจ็ดสิบ นะครับ Lenovo ได้เปิดเผยโปสเตอร์ของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Legion วาย เจ็ดสิบ ซึ่งเผยให้เห็นถึงตัวเครื่องที่บางส่วนนะ แล้วก็มีชุดกล้องหลัง สาม ตัวประกอบด้วยกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ เอส กันสั่น ความละเอียด แปด เค พร้อมกับเฟรมโลหะสามแบบนะครับ พร้อมกับการยืนยันมาเปิดตัวในประเทศจีนเนี่ยในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ด้วย เมื่อไม่นานนี้ครับสมาร์ทโฟน Lenovo รหัสโมเดล แอล เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง ได้ผ่านการรับรองนะครับจากหน่วยงานเทน่าและหน่วยงาน สาม ซี ของประเทศจีน ทำให้เราได้เห็นตัวเครื่องเต็มๆนะครับ ซึ่งได้เห็นว่ารุ่นนี้มีดีไซน์หน้าตาเป็นยังไงสำหรับ Legion วาย เจ็ดสิบ พร้อมกับสเปคบางส่วน ระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดห้าแปด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ชิปเซต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง RAM แปด กิก และ สิบสอง กิก รวมถึง สิบหก กิก ด้วย โอ้มีหลายแบบนะ ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง ครับ ระบบ Android สิบสอง พร้อมกับการชาร์จที่เร็ว หกสิบแปด วัตต์สำหรับชุดกล้องนะครับ นอกจากกล้องหลังเนี่ยให้มานะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี Ultra Wide สิบสาม ล้าน และ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะครับ เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ASUS เนี่ยได้มีการประกาศเปิดตัว ASUS Zenfone เก้า ในตลาด global อย่างเป็นทางการ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นมือถือขนาดเล็กนะครับ แต่อัดแน่นด้วยสเปคที่จัดเต็ม พร้อมกับการอัปเกรดในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับ ZenFone เก้า เนี่ยมีในเรื่องของน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมนะว่าเป็นสมาร์ทโฟน Android ที่มีขนาดเล็กที่สุดในปัจจุบันนะครับ แต่สเปคภายในเนี่ยไม่เล็กตามเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ตัวท็อป RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง Android สิบสอง แท้ๆนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งเพิ่มเลย โดยการันตีการอัปเดต Android ไปถึง สิบสี่ เลยนะครับ พร้อมกับแผนรักษาความปลอดภัยอย่างน้อย สอง ปีเต็ม ASUS ZenFone เก้า มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด นะครับ มีเฟรมตัวเครื่องที่มีโครงทนแข็งแรง วัสดุอลูมิเนียมนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเลือกใช้เป็นวัสดุโพลีนะครับที่ทนทานต่อในเรื่องของทนทานของพลาสติกอ่ะแล้วก็มีความแข็งแรงกว่ากระจกด้วย ZenFone เก้า มีหน้าจอแสดงผล ห้าจุดเก้า นิ้ว โอ แอล อี ดี นะครับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะ Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ คะแนนความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย nit นะครับ และครอบทับ Gorilla Glass Victus Plus ขณะเดียวกันที่หน้าจอเนี่ยมีความสว่างที่ดีด้วยนะ ในส่วนนี้นะครับ ASUS ZenFone เก้า เนี่ยในเรื่องของกล้องแล้วกัน เขาให้เป็นกล้องของ Sony นะครับ ส่วนกล้องหลักก็คือ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ห้าสิบล้านพิกเซล พร้อมกับระบบ Gimbal หก แกนนะครับ Ultra Wide ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหกสาม นะ สิบสอง ล้านพิกเซล และ Macro สี่ เซนติเมตรนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม สิบสอง ล้านพิกเซล คุณสมบัติของมือถือรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาครบครันนะรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้นะครับ และเทคโนโลยีของเสียงก็ถือว่าจัดมาครบถ้วนเลยทีเดียว การชาร์จให้มากำลังการชาร์จ สามสิบ วัตต์นะครับ Hyper Charge และในเรื่องของการจ่ายไฟก็มี limit ด้วยเหมือนกัน สิบถึงสิบแปด วัตต์ครับ ZenFone เก้า มี สาม สีนะครับ มี สาม ความจุ ให้เราได้เลือกกันนะครับ มีหลายสีแต่มี สาม ความจุให้เราได้เลือกกันคือ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก แรม สิบหก กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เหรียญหรือประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทในโซนยุโรปเนาะ รุ่นนี้ถ้าเข้ามาในไทยอาจจะมีราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ ก็มารอดูกันนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย